กาละแมร์โดนจับโป๊ะอีก หน้าเด้งเพราะคลินิก รีวิวออกทะเล กินแล้วเลิกทะเลาะกับผัว ยังคงมีประเด็นให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง กรณีกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศ พิธีกรชื่อดัง ที่รีวิวอาหารเสริมแบรนด์ของตัวเองว่า มีสรรพคุณสารพัดครอบจักรวาล ทั้งเรื่องความสวยงามไปจนถึงรักษาโควิด สิบเก้า ก่อนจะออกมาอ้างว่า ตนเป็นผู้ประกอบการมือใหม่ ขาดความรู้ทางกฎหมายการโฆษณา ไม่มีเจตนาหลอกลวง และยังยืนยันว่ารีวิวตามความรู้สึกประสบการณ์จริง ล่าสุดในโซเชียลมีเดียได้ขุดหลักฐานมาลบล้างคำกล่าวอ้างของกาละแมร์ที่ว่ากินอาหารเสริมแล้วหน้ายกกระชับ พบว่ากาละแมร์ไปใช้บริการที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง โดยทำอัลเทรา คือการใช้เทคโนโลยีคลื่นอัลตราซาวด์ยกกระชับผิว โดยโพสต์ของทางคลินิกดังกล่าว ได้แชร์ภาพอัปเดตของกาละแมร์ หลังทำอัลเทรา สี่ เดือน เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสอง นอกจากนี้ยังมีโพสต์จาก ไอ จี Story ของกาละแมร์เอง ที่ลงขอบคุณคุณหมอจากคลินิก ระบุว่าผู้ยกหน้าด้วยอัลเทร่าให้เดียน ใช้เครื่องของจริงจา ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ผู้ใช้โซเชียลยังได้แชร์อีกคลิปของกาละแมร์ รีวิวอาหารเสริมของตัวเอง อวดอ้างสรรพคุณชวนอึ้ง บอกว่ากินแล้วทำให้อารมณ์ดีขึ้น เลิกทะเลาะกับสามีได้ ก็ทำเอาชาวเน็ตว้าวซ่าไปตามกัน แซวว่ายิ่งกว่ายาวิเศษ แบบนี้ก็เกินไป ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม